ก็โชคดีได้ละมื้อนี้ <laughs> พอดี เอฟ ซี ก็บ่ได้มามารอเนาะมื้อนี้เนาะพอดีครับไปเฮ็ดธุระ
จ้ะ พอดีบ่มี
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นนั่นมื้ออื่นก็คือ บอกบุญไว้นะคะมื้ออื่นวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกหกวัดโพ วัดโพชุมพัฒนารามเนาะค่ะทางอำเภอเพ็ญทางซุ้มเสาเนาะค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางพระอาจารย์เพราะว่าเพิ่นปลูกกระเบื้องเนาะค่ะโบสถ์ค่ะรอบโบสถ์นะคะ
ครับผม ครับ
ก็เพิ่นว่าขาดอยู่เก้าสิบกล่องแม่ครูว่าซั่นแต่แม่ครูก็เลยว่าหาสิเฮ็ดต้นเป็นต้นผ้าป่าไปถวายเพิ่นพร้อมกับ เหมาเนาะค่ะเหมาอันปลาทูแม่ปัทมาค่ะเอาไปแจกเด้อค่ะไปแจกบ้านไกลเรือนเคียงผู้ใดไปก็ได้เด้อค่ะเด้อได้ผู้ละเข่งละเข่งได้ผู้ละ เขาเอิ้นอิหยังก็บ่เป็นบ่แม่นเป็นเข่งแล้วแต่เฮ็ดใหม่แล้วเออเป็นเป็นโฟมเนาะค่ะ
โฟมกล่องโฟม แพ็คบ่
คนละแพ็คคนละห่อน่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็จั่งไปร่วมนำกันเนาะค่ะก็สิมีรำถวายคือเก่าเนาะค่ะคือจั่งแม่ครูเคยเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี นะคะเพิ่นฝากมาร่วมบุญเนาะค่ะจาก เอฟ ซี ของยิมเนาะค่ะนางดารุณีแพงวาปี
ครับผม
หนึ่งพัน บาทให้แม่ครูสองร้อยยิมหนึ่งร้อยนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ นางจินตนาถวายปู่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะถวายหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็เก้า
ครับผม
แม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนะคะรวมเป็นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ลงท้ายด้วยเก้านะคะเพิ่น โชคหมานนำเก้าบ่
เก้าเก้า
จ้าอันห้าร้อยของยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะทอนใส่กันก็ได้ อันนี้ก็คือ นางนุชพร้อมครอบครัวนะคะพร้อมครอบครัวถวายปู่ห้าร้อยบาทพร้อมกับพวงมาลัยเก่าพวงนะคะ
ผมเอาเงินใส่ไปฮะ
อันใดค่ะ
เอาเงินใส่ไป
เงินใส่ไป
เงินบ่ทันมีค่ะ <laughs> ปู่สิถามว่าอยู่ได้ว่าจะเยี่ยม
เออ
ลืมใส่เงินใส่แต่พวงมาลัย
สี่
ค่ะ
ห้า
ค่ะ ค่ะ เห็นแล้วฮะเทียบปูแล้วก็ท่วงคือท่วงแตงโมหมู่บ้านเนี่ยนะ
อืม
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะพันแปดบ่ครบบ่ครบ ค่ะค่ะถึงคุณแม่สมภารนะคะเพิ่นอยู่เยอรมันค่ะเพิ่น
แม่ค่ะแม่สุภาพ
ฝากร่วมบุญมาว่าซั่นได้โชคได้หมานได้ฮอดสามตู้พุ่นล่ะซั่นเทิงพวงมาลัยแม่นบ่ว่า
แม่ค่ะพวงมาลัย
พร้อมกับพวงมาลัยพร้อมกับสิตัดชุดให้ปู่เนาะค่ะก็สิเอาขึ้นให้มื้อนี้นะคะพวงมาลัยนี่เด้อค่ะเด้อสวยงามมากเลยแล้วนะคะ อันนี้ของคุณ แม่สมภารนะคะของของแม่สมภาร
ค่ะ
เรากำลังชม
นะคะ
อ่ะเดี๋ยว
เรากำลังเบิ่งอยู่ว่า
ครับ
ท่านได้หักออกเอาใส่ให้เพิ่นเต็มก่อน
มื้อนี้หยุดนี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะรวมกันเป็นพันห้าหมื่นห้าเนาะค่ะหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะเพิ่น
บริหารทีหลัง หมื่นหาค่ะ
ครับผม
ทักมาบอกก็ให้คุณแม่มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
มีตีไปทีมงานทุกคน
สาธุสาธุ
ค่ะเทิงมีทิปให้ทีมงานนำเนาะค่ะมีทิปให้ทีมงานคนละสองร้อยแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ครูแจกให้ อ่าแลกเงินหน่อยก่อนบาด มีเงินหน่อยบ่นากน้อยกะซั่นบ่ได้เด้บ่ให้แลก <laughs> เออค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาอีกพัน อืม ร่วมบุญมาตลอดจากมาว่าซั่นวันที่เก้าเด้อแม่เด้อวันที่เก้าธันวาเป็นงานใหญ่นะคะฉลองหอปู่ชีปะขาวครบรอบว่ามันสามปีถึงสี่ปีนี่นะคะ
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีเนาะค่ะที่องค์ปู่ชีปะขาวมา
ครับ
ค่ะแม่ครูก็จัดทุกปีวันที่เก้าธันวาคันผู้ใดอยากมาร่วมนำก็ขอเชิญได้นะคะมีการจับฉลากลุ้นรางวัลเพราะว่าแม่ครูแฟลชไดรฟ์นะคะผู้ใดซื้อแฟลชไดรฟ์ชุด เสียงแคนแทนใจมีหางบัตรพร้อมนะคะมีตู้เย็นมีโทรทัศน์มีหลายอย่างนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จะมารวมนำกัน แต่อันนี้นากน้อย อันนี้ขาเหียงกับขายาวคนละสอง แล้วก็แตงโมน้องไอ ยิ้มคนละสอง มีเอดมีวันเนาะ แล้วก็นัชชาพร้อมแล้วค่ะเด้อค่ะสาธุเด้อคุณแม่เด้อ จากนางสมพานเอาแอร์นะคะจากเยอรมันนะคะเพิ่น
ครับผม ขอบคุณครับ
ร่วมบุญมาตลอดบ่ขาดสายเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆค่ะ ห้าละงวดก็มืองวดได้งวดบ่อยู่แล้วว่าแต่ว่าก็
ครับ
คือเก่าศรัทธาปู่ค่ะเพิ่นก็ติดตามปู่มาตลอดนะคะอยู่ต่างประเทศค่ะเพิ่นก็
ครับผม
อยากมาหาปู่เพิ่นก็ได้มาเทื่อนึงแล้วค่ะบัดนี้รอบสองว่าสิมาให้ท่านให้ได้วันที่เก้าว่าซั่นเก้าธันวานะคะ
ครับผม
จะมาร่วมกันนะเนาะค่ะ
เราทำหาค่ะ
พวงมาลัยเออพวงมาลัยจะหากออกให้เพิ่นอืม นั่นล่ะเราร่วมมาแล้วว่าบอกน้องวันจัดการให้ได้เด้อว่าซั่นว่า
ค่ะคุยกันอยู่
ค่ะก็หลายผู้หลายคนแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมาให้ได้ทุกๆบุญค่ะที่แม่ครูเฮ็ดแม่ครูพาไปเฮ็ดไปสร้างคือมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดโพชุมพัฒนารามทางสุมเสาเด้อค่ะผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเอาปลาทูได้เนาะค่ะแกงปลาทูพร้อมเนาะค่ะเป็นร้อยพุ่นล่ะค่ะ ค่ะแม่ครูก็ซื้อปลาทูแกงเนาะค่ะ นั่นล่ะเพื่อว่างวดหน้างวดในหาจั่งใดผู้ใดบ่ทันได้ก็หางวดนี้ได้นะคะ
ครับ
ก็ใจเย็นอย่าฟ้าวท้อถอยและน้อยใจเนาะค่ะเพราะว่าก็มีผู้ใดผู้บ่แม่ครูก็งวดนี้เป็นจั่งบุญเนาะค่ะถือว่าปู่สุขใส่ ปู่ให้แม่ครูไปหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลเก้าเก้ากับหนึ่งเก้าเนาะค่ะแม่ครูก็ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะของคลิปของนักชานั่นล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
สองก่อนก่อนสิเอาเลขออกสองมื้อขึ้นหลังเด้อค่ะเด้อที่แม่ครูไปวันที่เท่าไหร่ก็วัน เลขออกวันที่สิบหกแม่ครูไปวันที่สิบสี่เออสิบสี่ค่ะวันที่สิบสี่เนาะค่ะวันที่สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
แม่ครูก็ถามว่าสิไปขึ้นเงินปู่ลูกขอเลขท้ายสองตัวได้บ่ไปหยิบเอาหนึ่งเก้าแล้วว่าสิบเก้ากับเก้าเก้าคันบ่หยิบพอสิพาไปแล้วว่าก็เลยไปหยิบไปจับเอาแต่ว่ายังฝืนใจบ่มักเนาะค่ะก็เอาแต่หนึ่งเก้าเก้าเก้าจักเป็นจั่งใดเป็นบ่มัก ค่ะแต่ว่าก็
คือว่าอยู่ คุมเอาก็เป็นฟืนฟืน
ฝืนหลายแต่ว่าคันบ่แม่นซ้ำปู่ก็คือสิบ่ได้แม่ครูก็ได้เนาะค่ะก็
<laughs> ครับผม
ด้วยการกินการทานการสะสมสร้างแม่ครูก็ภาวนา เทิงอยากให้ เอฟ ซี ถือนำกันหมดซุคนนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็เห็นนำกันแต่ว่าก็เอาบ่ได้เนาะค่ะก็บ่เป็นหยังงวดหน้าจังเอาใหม่เนาะค่ะจังฟังติดตามในคลิปเด้อค่ะเพราะว่ามันสิชัดเจนกว่าเฮามาโทรถามเนาะ
ครับผม
หาลางเทื่อโทรถามแม่ครูก็บ่อยากให้ได้หลายตัวก็เว้าน้อยๆแต่ว่าตัวมันออกก็บ่เว้าจังซี้
ครับผม
ทางที่ดีเฮาเบิ่งเอาเนาะค่ะเบิ่งในคลิปเพราะว่าแม่ครูก็อัดคลิปให้ทุกมื้อแต่ว่าสำหรับมื้ออื่นวันพระอาจจะบ่ได้อัดก็สิได้อัดคลิปช่วงนั้นเนาะเนาะยิ้มเนาะตอนเฮาไปทำบุญก็อาจจะบ่ได้ขึ้นหอเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะวันหยุดเป็นวันพระแม่ครูก็สิได้ไปจำศีลภาวนาคือเก่าเนาะค่ะอันนี้ก็คือนางทองมีทิโสภานะคะพร้อมครอบครัว
ครับผม ครับตอนทำ ครับผม
หนึ่งพัน บาทให้แม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วัน ยิ้มกับแตงโมคนละร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านมาทางช่องแตงโมแม่นบ่เนี่ย
จ้า
ค่ะคุณทองมีทิโสภานะคะ
ครับ
เขียนชื่อทุกอย่างดีบ่เขียนเดี๋ยวเฮียนบ่ได้
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาอันนี้ก็คือ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องเองนะคะนางสาววันเพ็ญรวมบุญกับปู่ตาปู่ชีพขาว หนึ่งพัน บาทให้แม่ครูสามร้อยนะคะให้วันให้เอกคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะผู้ลางคนนี่ล่ะบ่ได้ยินเสียงปู่มื้อนี้แม่ครูมาสายเนาะค่ะเพราะว่าติดธุระ
ครับผม
ติดธุระนี่ล่ะแม่ครูก็ฟ้าวมาเนาะค่ะด่วนเพราะว่าว่าแม่นสิบ่โดนเนาะค่ะไปมันก็ได้ทำธุระมันก็ใช้เวลาโดนเนาะค่ะแม่ครูก็ฟ้าวมาคือเก่าอัดคลิปให้
ครับผม
เอฟ ซี ฟังให้ได้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นว่าปานใดน้อแม่ครูไปทางใดน้อว่าซั่นคือบ่ได้ยินเสียงปู่ว่าซั่นว่ากินข้าวบ่แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
โทรศัพท์พังหมดเลย
ค่ะ คือมันโทรศัพท์พังบ่คือบ่เห็นแม่ครูว่าซั่นไปทางใดกดเบิ่งยิ้มก็มีแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านไป กดเบิ่งของเอกก็ผ่านไปตั้งว่าหลายชั่วโมงแล้วว่าซั่นคือบ่เห็นคือบ่เห็นแม่ครูว่าซั่นว่าค่ะนี่ล่ะคนก็ได้ถามหาปู่จั่งซี้แหล้วคันก็จั่งว่าแม่ครูก็เทิงเมื่อยก็ได้รักษาสุขภาพนำแหน่เพราะว่าคันแม่ครูบ่สบายก็บ่ได้ยินเสียงปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ล่ะห่าลางเทื่อก็ได้รักษาเจ้าของนำแม่ครูก็เลยได้ไปธุระนี่ล่ะค่ะก็คือเพิ่งกลับมาค่ะเพิ่งกลับมาก็ได้มาอัดคลิปให้อีพ่ออีแม่เราได้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็ได้ร่วมบุญไปนำกันมื้ออื่นแม่ครูก็ก็ติดตามทางช่องเราคือเก่าเด้อค่ะก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเป็นต้นไปมื้ออื่นก็สิร่วมเราใส่จานอืมใส่จานนำกันเลย
อืม
เออมันนี่ก็ได้เออเออใส่นี่ก็ได้บ่เป็นหยังค่ะนี่เพิ่นร่วมบุญมานะคะมาทางช่องแตงโมบุษกรบ่ค่ะ
ค่ะ
บุษกรเหลาแพงถวายปู่สามร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยเนาะค่ะของยิ้มกับแตงโมเอาหอสองไปติดติดเล็บดิ
ขอบคุณครับ
ติดเล็บแม่ครูค่ะ อ่าบัดนี้ก็สิได้ฟังเสียงปู่บัดนี้นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะรอคอยโดนหลายซั่นแม่อิหยังก็แม่แม่หยังก็แม่สีสีอิหยังเนาะเราเราทักมา
แม่ เพชร
เออแม่การเพชรบ่เออการเพชรเออจำได้แต่สีอะไร
สีไว้ การเพชรสีไว้สีไว้ สี นี่เด้ต้นเงินเรา
เออเป็นจังไดเนาะบ่ได้ยินเสียงปู่ ปัจจัยที่ลูกหลานลูกหลานสอนกันลูกหลานลูกหลาน ปู่
เออ มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหม
ครับปู
จ้าปู่
เออนี่ว่าปูตาผู้ลูกรออืมกับปูที่พระขาวผู้งามว่าสั่นเออเออ
ครับปู
พร้อมกับองค์ปู่บุญคุ้มปู่บุญคุ้มเออปู่พุ่มเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าวัดเจ้าทงสักการะบูชากราบไหว้คือไผคือว่าทุกพระองค์เออวันนี้เป็นมื้อขันวันดีไหมพ่อมันก็เป็นวันดีทั้งวันนั่นแหละเพราะว่าลูกหลานได้เงินเป็นเพราะอะไรเพราะว่าไปขึ้นเงินขึ้นมาผัดว่าหรือผู้รักคนก็ได้เนาะ
ครับปู
เออนั่นค่ะเนี่ยมือนี้เป็นวันที่สิบแปดสิบแปดใช่ไหมยึบ
ครับปู
สิบแปดเมื่อมือเมื่อเป็นมืออื่นมาคู่ว่าเออมืออื่นคือไปเฮ็ดตรงเรื่องไปถวายทางวัดว่าอารามวันที่สิบเก้าแล้วพอขออนุญาตได้ไปได้ลูกอืมไม่เป็นไรอืมเอาจะไปทำบุญกับไปอืมไม่เป็นไรแต่ว่าคือไปทำบุญนะพอว่าค่ะเออแต่อยากมือเงินหลายเกิดกูเด้อไปหอยไปเขียนก็ได้ว่าทางลูกร้านทาเขารอเธอเร่รุ่นว่าทางว่าว่าว่านักกองกอย
จ้าปู่ เอาไปเฮ็ด
เออบ่ได้รัฐบาลไทยก็ขอให้ได้อาหารแรงก็ได้เดี๋ยวพอว่าค่ะพ่อได้โอนมารวมบุญน้ำคืนผัดว่าได้นะลูกเนาะ
ครับปู
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาพ่อจะให้อยู่นะลูกนะเออเอารับขันซะก่อนก่อนจะไปหนามาหลังรับขันซะก่อนอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวยนางบุตรกรเร้าแพงพร้อมกับนางทองมือชิโสภาอ้าวขอทางมือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระมือหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่าเจริญเจริญอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยนางดารุณีแพงวาปืนนางจินตนาหามือจะเก่ากับเก่าว่าฉันนึ่งเก่าเก่าแล้วก็เก่าหรือคือพ่อว่าฉันเก่าก็ดีคึกก็ดีอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมมาผู้ใดบ่ได้ยินเสียงหูมาฟังบ่อืมนางนิราพรเกชมพี่เล็กว่าฉันนางเท้าเพชรยุพาโคตรปัชชาสองร้อยบาทแม่มนทาวงช้าจันสองร้อยบาทอืมอ่าขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญอืม ว่าได้ยินเสียงปูกินข้าวว่าแกก็ว่าถอมือก๋วยเตี๋ยวจะว่าหลายถ้วยว่า เออนางออมนิชาคำนกคุ้มร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเจ้าสองพันบาทอืม นางออมนิชาจะมือโชคไหมอีกพ่อว่ากันนางออมนิชาก็แก่มือโชคคือขายของไม่ค่อยดีนะพ่อขอติ๊บอีกพ่อหน่อยว่ากันเอออยากมากราบอีกพ่อแต่ว่ามาบ่ได้ขั้นงานขายของอืม มันคืองานคืองานก็เออเขามาคือก็ขายบ่แพงขายคือคือกระบอกเขาก็มือแดงนางออมนิชาอืม บอกว่ามาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งมาแล้วนะคะราคาเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบก็บอกเขาก็คือตัวอีนางอ่อนนะคะมันจะจะได้ขายเข้าใจไหมลูกเนาะ เออมันจะถือได้หมดเร็ว มันจะถือได้เลิกไว้กันตัวขายไปเลยขายถูกๆไปเลยลูกเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบวางถือแล้วลูกแล้วอืม เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องแตงโมนางคำถือดารัตห้าร้อยบาทนางงวนผู้ถือเงินสองร้อยบาทนางทองพูน นามสกุลแสงราคาสามร้อยบาทเออรวมบุญมาเอา หายมือโขกมือหลับมือโขกมือหมายถูกถูกถูกโค้งแล้วถูกแล้วเออห่างมือได้อืม